The House Guess ทายข้ามบ้านวันนี้พบกับใจใจหนึ่งหนึ่งสองห้าที่จะต้องมาทายว่า
สวัสดีครับ
อ่า
ปริศนาของเขาคือใคร บอกเลยครับว่าปริศนาของเขาพีคมากๆ เป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามหลักแสนเชื่อว่าหลายคนจะต้องรู้จักเขาคนนี้อย่างแน่นอน
แปดนะครับ อ่าเบอร์แปดเปิดครับ
และมาดูกันครับว่าเขาจะเป็นใครบอกเลยสนุกมากๆ
ไม่ต้องปั่นแต่รู้แล้วว่าใครช็อกจริงช็อกจริงเอามาได้ไงเนี่ยเน็ตไอเชิญยูทูบเบอร์ระดับนี้มาได้
สวัสดีครับมีต้อนรับเข้าสู่รายการ The House Guess ทายข้ามบ้านนะครับ รายการที่คนทายจะต้องทายได้ว่าปริศนาของเขานั้นคือใครผ่านคำใบ้ต่างๆกันไปนะครับ แล้ววันนี้ครับคนทายของเราครับนั่นคือคุณใจใจหนึ่งหนึ่งสองห้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจากที่คุณดูมาทั้งหมดสอง อี พี เนี่ย ที่คุณคอยปั่นทั้งหมดสอง อี พี เนี่ย พอตอนนี้มาถึงตาคุณแล้วคุณคิดว่าจะทายถูกไหมครับ
คิดว่ามีความเป็นไปได้แค่สองอย่างคือจริงกับเท็จ
อ่า <laughs> อ่าโอเคนะครับ แต่ขอให้มั่นใจอะครับ ทายให้ถูกให้ได้ จ่ายเนี่ยทายถูกง่ายเกินไป ผมก็เลยมีตัวช่วยปั่นครับ อี พี นี้มาถึงสามคนนะครับ นั่นก็คือคุณติว คุณไอและคุณบอสครับ สวัสดีครับ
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 ติวกับไม้อันนี้ถึงคราวแก้แค้นจ่ายแล้วนะ
ใช่
อืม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 
จ่ายปั่นเราทั้งสองคนเนี่ยเมื่ออี
เอาให้หนัก
พี ที่ผ่านมา อันนี้เอาใจให้หนักเลยนะ ถึงเวลาแก้แค้นจ่ายแล้ว
เอาให้หัวหมุนเลยคอยดู
อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ มาเข้าสู่การค้นหาในรอบที่หนึ่งครับ รอบคำใบ้ ผมจะมีคำใบ้ของปริศนาให้จ่ายครับ แต่จะมาอยู่ในรูปของแผ่นป้ายทั้งหมด ห้าแผ่นป้ายครับ โดยแต่ละแผ่นป้ายก็จะมีคำใบ้ต่างๆของปริศนาใจนะครับ แล้วผมเนี่ยครับก็จะมีคำถามครับ อีกทั้งหมด ห้าคำถามครับ โดยจำนวนแผ่นป้ายที่ใจจะสามารถเลือกได้ คือจำนวนข้อที่ใจตอบคำถามถูกนะครับ อ่า หมายความว่าผมมีคำถามทั้งหมด ห้า ข้อ สมมุติใจตอบถูกทั้งหมด สาม ข้อ ใจก็เลือกได้ทั้งหมด สาม แผ่นป้าย ใจถูก ห้า ข้อหมดเลย เลือกได้ทั้งหมดเลยครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ คือติวเข้าโรงพยาบาล แล้วติวเป็นอะไรครับ
เป็นผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วยผิดนะครับ เฉลยติวเป็นประธานครับ
นะ
เพราะว่าติวเป็นประธานเข้าเป็นกริยาโรงพยาบาลเป็นกรรมไง วิชาภาษาไทย
โอ้โห
ไม่
เพราะฉะนั้นข้อนี้ใจ
ไม่รู้เรื่อง
ไป
ไม่ได้คะแนนนะครับ เอามาเข้าสู่ข้อที่สองเลยครับ ชมรมดนตรีกลัวชมรมอะไร
กลัวโดนตี
ผิดนะครับ เฉลย ชมรมดนตรีกลัวชมรมจิ๊กซอว์
ไป
อ๋อก็จิ๊กซอว์ไง
เพราะฉะนั้น สองข้อแล้วจิ๊กซอว์ไงขโมยซอสองข้อแล้วใจยังไม่ได้คะแนนเลยครับ
ขโมยซอ อืม
เอ้ามาต่อกันที่ข้อสามิ
โอ้เก น
รถโตโยต้ารุ่นอะไรคันเล็กที่สุด
อ่ะ
แบบ
โตโยต้าอันติส
ถูกต้องนะครับโตโยต้าอันติสหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ใจเอ่อข้อที่สามใจตอบถูกครับใจได้ไปแล้วนะหนึ่งคะแนนมาข้อที่สี่ครับปลาอะไรเอ่ยไม่มีสัมมาคารวะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
แน่นอนว่าปาเกเร
ตอบที่ผิดนะครับเฉลยปลาตาย
ปากเกเร
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เพราะมันไม่ว่าย
ใช่
อ้าวมาตอนนี้สี่ข้อผ่านไปแล้วใจตอบถูกแค่หนึ่งข้อเดียวนะมาข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าขอให้ตอบถูกนะครับ
ไง บิ๊กเบนบิ๊กเบน
Star Wars ดูภาคอะไรรู้เรื่องที่สุดครับ
ภาคไทย
อ่าถูกต้องครับเพราะฉะนั้นใจตอบถูกไปทั้งหมดสองข้อก็สามารถเลือกแผ่นป้ายได้ทั้งหมดสองแผ่นป้ายนะครับ
ไม่เห็นพอรู้เรื่อง
อันนี้ครับคือแผ่นป้ายทั้งหมดห้าแผ่นป้ายใจสามารถเลือกได้สองแผ่นป้ายใจเลือกเบอร์ไหนดีครับ
หนึ่งกับห้าแล้ว
อ่าหนึ่งกับห้านะครับเดี๋ยวไปทีละเบอร์เลยนะครับ
จางไม่ได้เลย
สอง อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมเป็นคนใบ้ใช่ไหมทีนี้เปลี่ยนกันบ้างผมจะให้เพื่อนของคุณนี่แหละมาเป็นคนใบ้ให้คุณครับ อ่าโอเคครับมาถ้าพร้อมแล้วปริศนาหมายเลขหนึ่งมาครับ
ปริศนาคนนี้มีช่องยูทูปเป็นของตัวเอง
อ่าศิวัฒน์
ที
ย้ำอีกร่อบหนึ่งนะ
ช่องยูทูบของตัวเอง
ปริศนาคนนี้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองครับอ่าแสดงว่าเป็นยูทูบเบอร์
ทำ YouTube ทำ YouTube ทำ
อ่าโอเคมาต่อเนื่องเลยครับหมายเลขห้า คำใบ้หมายเลขห้ามาครับ
ปริศนาคนนี้มีวลีและท่าประจำตัวเขาจะเด็ด
ฟังชัดๆ
ย้ำ
อ่ะ
ได้ไหมฟังชัดๆได้ไหมส่ง
อีกรอบนะครับย้ำอีกรอบปริศนาคนนี้มีวลีและท่าประจำตัวที่เป็นเอกลักษณ์ครับ
เหมือนเหมือนไมเมนเนตปะ
อ้าว ผ่านไปแล้วทั้งหมดสองคำใบ้ใจนึกถึงใครในหัวไหมครับ
ครับในวันหนึ่งเดี๋ยวติดตามไว้สองร้อยสามสิบเก้าช่องนะขอเลื่อนเวลาเลื่อนหาดู
มาดูคำใบ้ถัดไปดูซิว่ามันจะช่วยมากขึ้นหรือเปล่ามาครับมาเข้าสู่การค้นหาในรอบที่สองครับรอบเงาปริศนาครับผมจะมีรูปภาพเต็มตัวของปริศนาครับอันนี้เป็นตัวรูปภาพเต็มตัวแต่ว่ามันจะถูกเงาบังไว้อยู่ครับจะต้องจับให้ว่า
นี่เงามาแล้วเงามาแล้ว
เอ้ย
มีใครนะที่เงาเป็นแบบนี้ดูหุ่นดูรูปร่างลักษณะนะครับเงาปริศนามาครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
นี่นะครับ
ต้องกับภาพไทยได้บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยคุณนะเนี่ยคนนี้ใช่เลย
นี่คือเงาปริศนาคนนี้ครับใช้ดูหุ่นดูบุคลิกท่าทาง
คนได้ใช่เลย
เฮ้ย
นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ใครอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่เลยนะใช่เลยนะใจใช่เลยนะ
เขาดูเอียงเอียงนิดหนึ่งนะ
คนนั้นเลยนะ
ภาพดูเอียงนิดหนึ่ง
เงาคนเนี้ยแอบคุ้น
คุ้นคุ้นใช่คุ้นเมียน
อ้าวโอเคเดี๋ยวมาเข้าสู่การค้นหาในรอบที่สามเลยครับ การค้นหาในรอบที่สามครับมีชื่อช่วงว่าจิ๊กซอว์ มันผมจะมีรูปภาพของเขาอยู่ข้างหลัง แต่จะถูกปิดโดยจิ๊กซอว์ทั้งหมด สิบสอง หมายเลขครับ ใจสามารถเปิดจิ๊กซอว์ได้ทั้งหมด สาม หมายเลขครับ ถ้าเกิดโชคดีเปิดเจอหน้าเขาเลย
ยากกว่าเดิม
ถ้าเกิดโชคดีเลือกเบอร์ถูกเปิด
อ่
เฮ้ย
เจอหน้าเขาเลย
า อ้าวงั้นเนี่ย
อ่าโอเค
ดวงล้วนอ่ะ
ถ้าเกิดโชคไม่ดีเปิดเจอกำแพงอย่างเงี้ย เปิดเจอฉากหลัง
โอ้โห
อ่าโอเคครับเดี๋ยวลองดูขอให้โชคดีนะครับ ที่เห็นอยู่หน้าจอคือจิ๊กซอว์หลังจิ๊กซอว์นี้จะเป็นรูปภาพของปริศนาท่านนี้ครับใจเลือกเบอร์ไหนดี
ดี
เอาเบอร์ห้าแต่เบอร์ห้าสักก่อนเบอร์เบอร์เบอร์ห้าเบอร์ห้า
อ่า ขอให้โชคดีครับ เบอร์ห้า เปิดครับ ตึง
มันจะขึ้นมาเลย
เฮ้ยกำแพงกำแพงกำแพงคุณมาคุณ
อ๋อเจอกำแพงครับ
กำแพงคุณคุณนะ กำแพงคุณคุณนะใช่ไหมวะ เฮ้ยดูบ่อยดูบ่อยกำแพงคุณเลยคุณ
<laughs> เจอกำแพงครับ
คุณกำแพง
เฮ้ยกำแพงคุณคุ้นด้วยเหรอ
นี่กำแพงคุณคุณ เออกำแพงคุณ
เออคุณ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 
เฮ้ยกำแพงคนควรนะเนี่ย
เฮ้ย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 ใช่วะ
การกำแพงคุณมากกำแพงคุณมาก โอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมขอ
กำแพงแบบนี้นี่ใช่เลย ใช่เลยว่าเจอทุกบ้านทุกบ้านแม่งมีกำแพงแบบนี้
ใช่เลยนี่คือแบบมีทุกบ้านเลยใช่ปะ
อ้าวเบอร์ถัด
ไหนไหน
เองเอง
ไปครับ ใจอยากจะเปิดหมายเลขอะไรดีครับ
เบอร์สิบก่อนแล้วกัน
โอเค เบอร์สิบ
เริ่มเริ่มในหัว
เปิดครับ ตึง
เอ้ยรู้เลยรู้เลย
ไอ้ยอย่างนี้เที่ยว
แค่นี้ก็รู้ละ
ไอเน็ตเหรอ ไอเน็ตเหรอ
เพื่อให้เกมมันไม่ง่ายเกินไปอ่ะเปิดเบอร์แปดคิดว่าต้องเป็นกำแพงใช่ไหม ถ้าเป็นกำแพงก็ใช่
เออ
เปิดเบอร์ไหนดีครับ
เบอร์แปดเบอร์แปด เบอร์กำแพง
เบอร์แปดนะครับ อ้าว เบอร์แปด เปิดครับ ตึง
โอเคชัดเจนละชัดเจนละ ใหญ่ว่าคิดรูปทรงได้ละคิดแบบ
ใครอ่ะ
ถ่ายรูปมันรู้เรื่อง
เฮ้ย
ในในรูปไม่น่าใช่เน็ตนะ
อี
ครับ ตอนนี้ครับ ก็จบไปแล้วทั้งหมดสามรอบนะครับ ตอนนี้ใจมั่นใจไหม ใจคิดไว้ยังว่าคือใครใจ
มั่นใจ
อ่าใจมีคนในหัวยัง
คิดไว้แล้ว คิดไว้แล้วพอเห็นภาพปุ๊บ
คิดไว้แล้วนะ
อืม
รู้ทันที
มั่นใจไหม มั่นใจไหม
มั่นใจมากว่ามั่นใจและมั่นหน้าด้วย
มั่นใจนะไม่ใช่คนนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
มั่นใจมากด้วย
ว่าจะถูกหรือเปล่า คราวนี้ครับ ตอนนี้ทุกคนจะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของปริศนาท่านนี้ครับ ยกเว้นใจ เดี๋ยวขอให้ใจออกจากมิตรก่อน ส่วนคนอื่น
เอ้ยอย่า
เฮ้ย
พอเห็น
ลืมอ่านท่อนนี้ด้วย
จังหวะนี้คือ
หน้าแล้ว
นะอ่านท่อนเลย
ตื่นเต้นมาก
การบิน
ส่วนคน
ตื่นเต้นจริง
อ่านด้วยนะ
อื่นๆ ถ้าเกิดเห็นหน้าแล้ว ช่วยกันปั่นใจให้ใจตอบผิดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ใจออกจากมิตรก่อน
โอเค
ได้ได้
ถ้าพร้อมแล้วปริศนา
เฮ้ย มาเราตื่นเต้นมากแบบ
เปิดกล้องครับ
สวัสดีครับ น้องใจใจ ผมเสกสรรปั้น YouTube เองนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ตบมือให้กับอาจารย์เสกเสกสรรปั้น
เกิน
ยูทูป ครับ
เกินโอ้โห
เฮ้ย
ขนลุกเลยเนี่ยผมฟังกับปก
เฮ้ยติดตามอ่ะ
เอาจริง
ตามอยู่
เกินปะ
โอ้โห
นึกถึงไหมนึกถึงว่าจะเป็นอาจารย์เสกไหม
เกินไป
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหเราไม่เราเราไม่ได้เนี่ยไม่ไม่รู้ว่าเขาจะมาจริงๆอ่ะ
เนื่องจากอาจารย์เสกติดธุระนะครับ ไม่สามารถมาจริงได้เลยส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้พวกเราดูแทนนะครับ
โอ้โห ขนลุกเลยอ่ะ
เอาตอนนี้ใจเข้ามาในมิตรแล้วครับอ่าไหนทั้งสามคนบอกใจหน่อยความรู้สึกที่เมื่อเปิดกล้องมาเมื่อกี้
โอ้คือแบบ
ก็งงอ่ะ
สุดแบบช็อกไปเลยอ่ะช็อกแบบช็อกแบบเหงื่อแตกอ่ะแล้วแบบ
เออ
โอ้โหขนลุกไปหมดแล้วอ่ะ
คือแบบ
เอาจริงแบบขนลุก
เฮ้ย
ไม่ต้องอ่านแต่รู้แล้วว่าใครช็อกจริงช็อกจริงเอามาได้ไงเนี่ยเน็ตเชิญยูทูบเบอร์ระดับนี้มาได้
หรือเปล่าใช่จริงหรือเปล่าใจใจ
ใจ
ใช่จริงหรือเปล่า
ถ้าเกิด เปิดเปิดมา เป็น
เออไม่ใช่หน้าแตกนะ
ฮะ
เอ๊ะถ้าเกิดเปิดมาเป็นลิงก์อย่างเงี้ย
ใช่จริง
ก็หน้าแตกเลย
มาเข้าสู่ช่วงที่สี่ครับ รอบ คำใบ้พิเศษ ผมจะมีคำใบ้พิเศษเนี่ย ของพิศนาคนนี้ให้ใจครับ อ่า ผมจะมีคำใบ้พิเศษให้ใจ แต่ใจจะต้องทำภารกิจบางอย่างเพื่อให้คำใบ้พิเศษนี้มานะครับ
เฮ้ย
ภารกิจที่ใจต้องทำครับ ก็คือคุณเห็นอันนี้ไหมครับ
อะไรอ่ะ
นี่คือกบเหลาดินสอครับ
อ่าบริษัทอะไร
อ่ะคุณต้องทายให้ถูกครับ ผมจะสลับไปเรื่อย คุณต้องทายให้ถูกมันอยู่ในมือข้างไหนผม ถ้าเกิดทายถูกรับคำใบ้พิเศษไปเลย
อ้าว
นะ ดูให้ดีนะ อยู่ในมือข้างไหน ผมจะสลับไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเอามือให้เห็นดิ
ดูเรื่องเลย
เอามือขึ้นมาดิเน็ตเน็ตเน็ตเอามือขึ้นมาดิ อย่าเอามือไว้บังกล้อง
อุ้ยขึ้นขึ้นจริง
อย่าขึ้นแบบนะไว้ตรงหน้าไว้ตรงหน้าตรงหน้า
อ่ะโอเคครับจ่าย เออมือบนหรือมือล่างครับ
ขวาร้ายซ้ายดีข้างซ้าย
คือล่างหรือบน
บนบนบน
อ่าบนนะครับ
บนใจคือซ้าย
เฉลยนะครับ
แล้วก็
<laughs> อยู่ในมือล่างครับ
อ่
เพราะนั้นใจ
เดียม
า
ไม่ได้คำใบ้พิเศษนี้ไปนะครับ
ไม่เป็นไรชิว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 ไม่ต้องกังวล
ชิว
บาย
ทีนี้ครับมาเข้าสู่ เกมถัดไปอีก โอ้ยวันนี้คำใบ้ตัวช่วยใจเยอะมากเลยนะครับ คำใบ้ถัดมาครับมันจะช่วยได้เยอะมากที่สุดเลยครับ
จริง
รอบเสียงหนึ่งวีครับ ผมจะให้คุณเนี่ยฟังเสียงของปริศนาเนี่ยบางช่วงบางตอนครับ เพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ
เฮ้ย
ใจต้องจับให้ว่าไอ้เสียงใครเนี่ยมีลักษณะแบบนี้นะครับ
มี
ใจฟังดีๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเสียงของปริศนามาครับ
I can see your voice.
พาง
โอ
พาง
้
มันช็อตแรกชัดอยู่ช็อตแรกชัดอยู่
อ้าวโอเคครับ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ชัดไหมเสียง
เสียง
เสียงเขาชัดไหม
ชัดพอสมควรพอสมควร
เสียงก้อง
อ่าชัดพอสมควร
เริ่ม น่าน่าจะมั่นใจแล้วแหละน่าจะมั่นใจน่าจะมั่นใจแต่
เมื่อ
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
กี้อ่ะเมื่อกี้คุณบอกว่ามั่นใจใช่ไหม
เอาอ่ะ
พอได้ยินเสียงแล้วมั่นใจมากขึ้นอีกไหม ว่าจะเป็นคนนั้นแน่
ใจอีกมั่นใจอีก มันไม่พีค
ๆเออ
ไม่ก็
หรอก
บางทีอ่ะ นายจำได้ไหมเมื่อคราวที่แล้วอ่ะเราเคยหลอกไอซ์ไปแล้วนะให้ไอซ์นึกถึงคนคนหนึ่งอ่ะสุดท้ายมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่สุดท้ายไม่ใช่นะ
เนทเนทจะรู้ว่านายจะพูดแบบเนี้ยให้จะคิดว่าเป็นคนอื่น นายกะจะซ้อนแผนใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าใจใจใจ
ใจใจ
ไม่รู้
ใจ
ใจ
ไม่รู้
นายนายอย่าลืมนายนาย
อ่ะอ่ะอันอันนี้ให้คิดใหม่อันนี้ให้คิดใหม่
นายอย่าลืมนะเพื่อนว่าเน็ตอะเน็ตเน็ตอาจอาจจะอาจจะเอาตัวเองมาก็ได้
ใช่อันนี้ไม่ใช่เน็ตแน่ๆเพราะใจอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ตอนแค่นี้เนี่ยต้องซ้อน
เพราะใจว่าอันเนี้ยมันใช่แล้วไม่มีทาง
เราเชื่อสุดๆเลยนะ
ไหนทั้งสามคนไหนลองบอกใบ้ใจสักหน่อยสิอ่าที่เราเห็นว่าเมื่อกี้บอกใบ้หน่อยเป็นยังไง
เลยว่าเราช็อกมากเรา ไม่ไม่นึกว่าจะเป็นคนเนี้ยเออไม่นึกจริงๆไม่นึกผมไม่นึกจริงๆอันนี้เรื่อง
เออ
อ่ะอ่ะเออ
จริงแบบแบบแบบเปิดปุ๊บหูฟังตกปั๊บเลยอ่ะแบบเปิดปุ๊บหูแบบเห็นหน้าปุ๊บหูฟังตกเลยอ่ะเออประมาณนั้นเลย
แบบเอาเป็นว่าแบบเขาเปิดมาปุ๊บจะแบบตกเก้าอี้ใช่ไหมเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมแบบเปิดมาตอนไอซ์ใช่ไหม
เออตกเก้าอี้เลยอยู่ดีแบบฟ้าผ่าเลยอ่ะน้ำท่วมกรุงเทพประมาณนั้นเลยอ่ะ
ปุ๊บพนักงานกรุงเทพปุ๊บท่านชัชชาติโผล่มาทันทีใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่า
โผล่มาเลย
ปะใช่ปะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเกินไป
โอ้
ไอซ์ลองใบ้เกี่ยวกับปริศนาคนนี้ให้ใจฟังหน่อย
หัวใจมันมันพีคมากเลยอะเพื่อนหรือแบบที่บอกว่าแบบมันเออเรารู้จักใช่ไหมใช่นะจริงแต่เขาอะไม่รู้จักเรา
อืม
อันนี้จริงไหม
อืม
ใช่
อันนี้ก็จริงเหมือนกัน เขาไม่รู้จักเหมือนกัน
ก็น่าจะจริง
อืม
แล้วแต่ว่าแต่มีไลน์เขา
ใจรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักใจ
เฮ้ยเฮ้ย มีอะไรด้วย
เฮ้ย
ไม่ใจผมใจมีไลน์เขา
แต่มีไลน์เขานะ
จริงดิ
เออแต่มีไลน์เขานะ
เดี๋ยว
อ๋อจะเป็นแบบ
เอาไหนบอสลองใบ้ใบ้ให้ใจฟังหน่อยสิ
ติดตามเชื่อว่าทุกคนในนี้ต้องติดตามแล้วก็ช็อกมากเนื้อเต้นเมื่อคุณเจอเขา แน่นอน
ใช่
อืม
จริง
เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ใจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับคำใบ้จากทั้งสามคนเมื่อกี้ตอนนี้ใจต้องทายแล้วครับว่าปริศนาของใจคือใครครับ
คือใคร
อ่า
ใช่
แน่นอนว่า
อืม
ตั้งแต่เรื่องภาพมายันตอนนี้
อ่า
ผมได้คำใบ้ที่มีประโยชน์แค่ภาพและเสียงซึ่งแน่ๆว่า
ภาพ เฮ้ย
เสกสรร ปั้น youtube
เฮ้ย
ใครวะ
ใช่ไหม
มั่นใจคำตอบใช่ไหม
เดี๋ยวใจมั่นใจคำตอบไหมเมื่อกี้ที่ใจตอบมา
เข้าใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจแน่ๆ
หรอ
อ่าโอ้โห
เฮ้ย
บางทีเราก็ไม่ควรมั่นใจเกินขนาดนั้นก็ได้ถ้าเกิดผิดมาอาจจะหน้าหงายอะไรก็ได้หน้าแตกก็ได้
เฮ้ย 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 จะบอกแล้วว่ามันจะ
เฮ้ยใจใจยากใจยากเราเคยเราโดน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ใจใจใจ
อะไรอ่ะ
แน่ใจนะ ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
มั่นใจ
มั่นใจเลย
เฮ้ย
ถ้าพลิกมันก็ต้องพลิก ตอนนี้เสียมั่นใจ
อ่า
ไม่ต้อง
เฮ้ย ใจ เออเอาเป็นว่าบอกแค่แบบเออแบบ
ไม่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 เพื่อนแต่เสียงอ่ะมันตรงเว้ยแล้วมันคำใบ้ที่จะพูดมันก็ต้องเชื่อถือได้สิ
ทำเป็นเพื่อน เพื่อน
ไม่
บิดแล้วผิดแล้วเขาก็บิดทีหนึ่ง
ไม่น่าเปียไม่น่าไม่น่าพลิกหรอกไม่น่าพลิกไม่น่าพลิก
ไม่น่าไม่เหลือ
แล้วพลิกอะไรอีก
ไม่น่าหรือไม่เหลือ
อาจารย์ผมให้คุณฟันธงอีกครั้งคุณจะยืนยันคำตอบเดิมไหมครับ
ผม จะบอกว่า
อ่า
ผมยืนยันคำตอบเดิม
ว่าคือ
อ่า
เสกสรร ปั้น ยูทูป
อ่าเสกสรรปั้น YouTube นะครับอ่าสมมุติสมมุติถ้าเกิดว่าหลังไอ้เครื่องหมาย
โอเค
question mark อ่ะเป็นเสกสรรปั้น YouTube จริงๆคุณจะบอกอะไรกับเขาไหมครับ
ใช่มีอะไรอยากฝากถึงเขาไหม
อืม
พี่ได้จะบอกเราไหมครับ
ครับ
อะไรนะ ทำอะไรนะ
ครับ
มีแค่นั้นไม่ได้นะ
แค่สวัสดีแค่นั้นเหรอ
คือว่าคือคือความนึงนะคือแบบอยาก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 จะบ่นกับไอ้ใจมากว่าคือแบบ
บางจริงมันต้องแบบ ยิ่งใหญ่
แบบคุณมึงได้เจอกับยูทูบเบอร์แต่คุณมึงพูดแค่ว่าสวัสดีครับโอ้โหจะลั่น
เอาโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าใจทายว่าอาจารย์เสกสรรปั้น
อืม
YouTube เนี่ย
เฉลย
จะถูกหรือจะผิดนะครับ มาดูกันนะครับว่าใจจะทายถูกหรือจะผิดนะครับถ้าพร้อมแล้วปริศนา เปิดกล้องครับ
สวัสดีครับ น้องใจใจผมเสกสรรปั้น
เฮ้ย
YouTube เองนะครับ
ตัวจริงซะด้วย
ก็ขอให้น้องครับมีความอดทนตั้งใจจริงในการทำคลิปต่อไป
อันนี้
แล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในโลกของ YouTube
เฮ้ย อะไร เนี่ย
มีคนติดตามเยอะๆเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ลงมือเฮ็ด
โอเคครับเป็นอาจารย์เสกเสกสรรปั้น YouTube จริงๆเพราะฉะนั้นจ่ายทายถูกต้องครับ
ก็ เนี่ยบอกแล้ว
เฮ้ยสุด
ว่า
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
จริงสุดเกิน
โอเคนะครับ
โอเค
วันนี้ครับใจสร้างสถิติใหม่ให้กับรายการเราครับคือทายถูกคนแรกเลยนะครับตั้งแต่มีรายการมานะครั่บ
ใช
เพราะฉะนั้นวันนี้ใจไม่โดนทำโทษนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เสกมากๆครับที่มาที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญให้กับ JTNI Kingdom ด้วยนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
อ่าฮะ
JTNI Kingdom นะครับ
เฮ้ยแต่ว่า
เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เราอ่ะเรา ใช่ใช่คือเราเราอยากฟัง
ตามช่องเจไดคิงดอมด้วยนะครับกดติดตามช่องเจไดคิงดอมด้วยนะครับ
โอเคตะกอน เออ
กดติดตามช่องเจไดคิงดอมด้วยนะครับ